ชอบอะไรก็ไปทำซะก่อน ดีกว่าลมหมอนนอนเน่าหมดเวลาไม่ได้ตื่นขึ้นมาทำตามที่ต้องการ ถึงตอนนั้นจะมาเสียดายมัน เพราะวันข้างหน้ามันอาจไม่มีอยู่จริง เรื่องจริงมันมีอยู่ว่า ชาติหน้ามันอาจไม่มี อยู่จริง Don't have anything ชีวิตไม่มีสิ่งใดเที่ยงเลยทำสักก่อนตอนนี้ดีกว่าไม่มีเวลา
เราใครเป็นคนส่งอาจารย์ไปเรา บางคนแกล้งส่งเนี่ยต้องเอาคนที่ บางคนไม่มีธนู
มาลองว่าวใหม่ครับ
ถามก่อนว่าคนส่งไว้ใจได้หรือเปล่า
จับเบอร์แปด เฮ้ย ของเขาทำไมดีตัวแท้
เออ
ตาย
แปดแปด
เอายัง เอา
นี่เจี๊ยบเลย แต่ละตัว เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด เจ็ดพร้อม โอ้ยก็ไปไกลเลยลูกพี่ก็ไปไกล เบอร์เจ็ดพร้อม เออ โอ้ ยิ่งกว่าใส่หางอีกแล้ว โอ้ นี่ก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นครับบนอากาศ วาว เกาะหลังกัน เอาหางก็ว่าวจุฬา
เอาผ่านของเราเนี่ย เอาวะเอาวะ เอาวะ
ปั๊บไหม
เลย เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด เจ็ดพร้อม โอ้ยก็ไปไกลเลยลูกพี่ก็ไปไกล เบอร์เจ็ดพร้อม
ไปเบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้า
เบอร์ห้าเบอร์ห้า เบอร์ห้าพร้อม
จาน
เบอร์ห้า พายมาทันเลยว่ากัน
จานเบอร์แปด เฮ้ยของ ของเขาทำไมดีตัวแท้
เออ
ตาย
แปดแปด
เอายัง เอา
นี่เกียบเลย
แต่ละตัว
แต่ละตัว
ช่วงดับ
มือม่วนครับมือม่วน เอา สาว นี่ เขาบอกอยู่ในเสือ
พี่เขาเอาลงใกล้เนี่ย ถึงจับไม่ได้ขอให้ใกล้ก็ได้คะแนนผมเนี่ยไม่รู้ผม ปล่อยให้มันไหล
ตัวสีแดงครับตัวสีแดง
อาจารย์นุ๊กต่อไปเลยวะ ผมม้วนเชือกให้พี่ไม่ได้เรื่องแบบนี้
ไม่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 เป็นไรเดี๋ยวผมฝากฟ้องไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บด้านข้างให้
เออ
เอาวะ
นี่ครับเซียนเบ้าตัวน้อยครับปีเตอร์น้อย เซียนเบ้าราชบังครับมาลุ้นจับเข้าครับนี่ มาลุ้นกันจะจับได้ไหม โอ้สุดยอดเลย สุดยอดครับ
ดูว่าวลงครับผม เหยียบ เสือให้อยู่ในกรอบ เป็นว่าวจุฬา สาวจับเขานะครับ เอาลงได้แล้วสามตัว
อาจารย์นุ๊กเร็วๆไปไร กลับมาก็ไม่รับเอา อาจารย์นุ๊กก็เร็วๆกว่านี้มา
เอาใกล้เคียงครับใกล้เคียง
ลงใกล้ที่สุด
เออ
เออไม่ต้องกัดฟัน เฮ้ย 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 ไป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 เชือก ไก่ไก่ไก่ เฮ้ย พูดแล้วไกลกว่าเดิมอีกไปรอบนี้
จานตั้มกำลังมาเอาลงครับ จานตั้ม มือม้วนก็คือจานเก๋
โอ้ยนู่นนู่นดับว่านี่นะ เร็วๆบอกกรรมการเดียวกันได้ยิน พายุสิมา โอ้ยผมมีหรอกพี่ฝนก็ต้อง
โอ้สนุกคือบ่ดังลูกพี่ มันลบบ่ มันหลุดบา
ชื่อตึงบอก โอ้ลงเหมาได้เปรียบแล้ว ดูแกสาวเอาสาวให้มันลงใกล้ ทำท่าสาวเอาให้ลงใกล้ที่สุดเฮ้ย เฮ้ยสาวเร็วเฮ้ย เฮ้ยอ๋ออุ้ยใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้เคียงครับใกล้เคียง
ขอได้รับเลย
พี่เลวัตครับ ศูนย์ไหนบ้าวตี
มีอยู่มีอยู่
โอ้บ้าวบ้าววิวัฒน์ทำไมนิ่งนวลนิ่มนวลจังเลย
โอ้นี่นี่นะทะลุมันดังนี้ เวลานะไม่ใช่ ให้ขึ้นขนาดนี้ ตั้มก็เริ่มสาย นี่แหละ
โอ้มันนิ่มแท้ เออของพี่วัดแน่เลยเนี่ย
เร็วๆไปไหนพี่วัด พี่วัดมองว่าวด้วยวัดมองอย่างตีตีเจ้าของนั่น ค่อยๆไปค่อยๆไป เดี๋ยววัดช่วงนี้นะ
โอ้
เฮ็ดศูนย์จุดห้า รางวัล
กรรมการกำลังประกาศนะครับ
รางวัลที่สี่ที่มีอยู่สามคน
อันดับหนึ่งครับ อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งบ่ นี่ครับทีมงานทีมว่าวราชบังครับ
ที่สี่นี่
ประมาณที่สี่
เดี๋ยวกรรมการประกาศครับ
จริงๆร้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ
อาจารย์มงคลประกาศ
แต่ว่า ก็ มีอยู่สามคนผมก็ให้ไปคนละร้อย
จะพอบ่ล่ะวันนี้วันที่หนึ่งอาจารย์ ไอ้รางวัลที่หนึ่งจะพอบ่ล่ะ
กี่คนครับอาจารย์เก้า
มี
รายการแข่งเก้ากันรายการ
มีเบอร์ยังไหมอาจารย์
เก้าคนครับอาจารย์
เก้าเบอร์ครับ
ครับผม
ว่าตื่นเต้นอาจารย์หัวใจผมที่ว่า
รางวัลที่หนึ่งนี่นะ
อู้ฝ่าประกาศวะ
นี่ครับนี่ครับ
มีจานย่า
ดีใจปะ
จานแซม
ได้ค่าสมัครคืน
จานตั้มจานเก๋เอาสี่คนหมดแล้วนี่
หู
ตายแล้ว
นี่ครับประกาศออกมาแล้วในรางวัลที่หนึ่ง
ผมเชย
เหยียบเหยียบ
ชมเชยชมเชยก่อนมาครับเนี่ย
ตัว ของจานตั้มตัวเหลือง
ขอบคุณครับอาจารย์
นี่ครับ
โอ้ตัวเหลืองตัว
ได้ค่าสมัครคืนแล้ว
ครับ
เอาเจ้าขาดทุน พ่อใหญ่นี่ขาดทุน
<laughs>
เหลืออีกรางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นรางวัลที่หนึ่งครับ
ตัวไหน รางวัลที่หนึ่งกับผมตัวเอาผมเอาเท่าไหร่วันสี่
ที่สามครับร่องอ่า ร่องชนะเลิศอันดับสองนะรางวัลที่สามมีหน่อยครับมีหน่อยมีหน่อย
จานนี้ครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ได้กี่บาทครับอาจารย์
สองร้อยสอง
ขอบคุณครับ
สุดยอดครับ
มาแรงมาแรง พี่วันชัย
ที่สองครับ
ยัง
ที่สองครับที่สอง
ที่สอง จานต่ำสีแดงครับ
อ้าว
จานตั้มครับจานตั้มโอ้โห
แน่นอนแน่นอน
สองรางวัลเลย
แน่นอน
สองรางวัลเลยวะ
สุดยอดครับสุดยอด
เออสองรางวัลกูคิดได้หลายแท้อาจารย์
อ้าวทำไมได้หลายได้อาจารย์
ที่ที่สองในสี่ร้อยครับ
ที่สองสี่ร้อยนะครับ
ผมครับ โอ้
ง่วงกันบ่อาจารย์
อุ้ยกระปัดเนาะ เจออีกขึ้น
แล้วก็ที่หนึ่งครับผมรางวัลสุดท้าย อันนี้ที่จริงกับคะแนนว่าแตกต่างกันหลายนะครับแต่คะแนนโบดหลายครับที่วัดครับผม
โอ้
โอ้สุดยอดครับ
จักบาทครับอาจารย์
ขอบคุณ
หก
รางวัลที่
ครับ
ร้อยครับ
หนึ่งนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
เออไปเลยไปเลยไปเลย
ยังไม่ได้ถ่ายรูป
เอามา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 
ถ่ายรูปวัน ที่สองอยู่ไหนว่างที่ผมไปเอาว่ามาถ่ายรูป
ไป
โอ้นับนั่งนับเงินใหญ่เลยอ่ะ
นี่ครับบรรยากาศ ที่วิ่งว่าวที่ราชบังนะครับ จัดกิจกรรมเล็กๆครับแข่งว่าว
เหลือจานนุกกับอ่ากับผีวันชัย
รางวัลปลอบใจ
มีรางวัลปลอบใจพร้อมปะ
แมน
ผู้ละใบ
อ่า
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้เนาะ
หมวกหมวกหมวก
หมวกแหลมฉบังครับ
หมวกราชบังครับจานบันชัย
อาจารย์
ราคาแพงกว่าพวก
ดูข้างหน้าด้วย
ราคาแพง
ราคา
แพง
ก่อน
แพงกว่ารางวัลชมเชยอีก
กว่าเบา
แพงกว่าร้อยนึงเปล่าวะ ผมซื้อร้อยกว่าบาท เอาอาจารย์มอบเงินมอบเงินอาจารย์
นี่ครับรางวัลที่หนึ่งครับ
อภินันทนาการจากไออาจารย์ย่าครับผม
อาจารย์มอบเงินหน่อย ครับผมโอเคครับโอ้นี่รางวัลที่หนึ่งนะครับนี่ว่าวตัวนี้ครับรางวัลที่หนึ่ง
ในวันที่หนึ่งครับ
ครับหนึ่งกับสอง
อ่าที่สองเอาเอาสีเหลืองออก
เอาที่สองนะครับที่สอง ที่สองสีแดงครับ
โอ้ที่สามที่สามวะ
จานตั้ม
ไม่ทายไม่ทายเขาแค่สองคน เอาไหนเงินเงินเงินอยู่ไหน
หา
เอาสีเหลืองออกไปสีเหลืองออกไป
ที่สาม
ไปเข้าไป
โอเคครับตัวนี้รางวัลที่สองครับผม
ตัวนี้วันที่สองสีแดงครับ
อ่าโอเคตัวนี้ที่สามครับรางวัลที่สาม
อันนี้เบอร์หก
ครับผม
เบอร์หก
สวยงาม เอาหมวกเอาเนื้อหมวกพี่วันชัย
ที่สามร้อยหกสิบห้าเซนนะครับ
พี่วันชัยเอ้ยเจ้าได้หมวกนี่ละ
หมดแล้วครับรางวัล
พี่ใช่กลับก่อน
เรามีจับฉลากบอกครับและนี่อาจารย์ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีจับฉลากนะครับ
จับสลากจับสลาก
หมวกของไผ่
พี่พี่วันชัยเราติดสนุกซื้อ
เดี๋ยวผมผมมีมาร่วมกิจกรรมครับหนึ่งคัน
ผมก็ทันใน
จะได้บอกเหตุผลเพื่อ
ครับ
นี่ครับอาจารย์คันร้อยสามสิบเซนไปสิบสองมิลนะครับ
อันนี้
นี่ของเจ้าแล้วนี่
อันนี้กี่เซนครับโอ้ใส่ว่าว
ร้อย ร้อยสามสิบเซนครับ
จับ
พอดีเลย
โอ้พอดีกระเป๋ากำลัง
อันนี้ผมเอามาร่วมจับฉลากนะครับ
จับสลากจับสลาก
นี่ครับงาน
จันมีเห็ดสลากมั้ง
เอาไว้
อาจารย์มีหมวกเยอะนึงจับเลยเอา มีหมวกเยอะอยู่นึงใช่ไหมอาจารย์นุกได้ยัง
อ่ะ ได้หรอ
เอาเปลี่ยนสีได้นะ
โล่มหมดแล้วครับตอนนี้
มี เห็ดสลากมาสองอัน อันไหน อุ้ยโมเมนสองอันบ่ได้ดีว่ามันต้องของเขามั้ง
เราเห็นครบคน
อาจารย์เอางี้สักเวลาน้อยออกมันเร็วกว่า
นี่ครับ
กิจกรรมกิจกรรม
อาจารย์มีกำลังทำฉลาก
เกี่ยวกับพี่สาวเขานะ
จัดกิจกรรม
มีน้อยๆอะไร
จัดรางวัลนะครับรางวัลพิเศษ
กิจกรรมเล็กๆน้อยๆของ
ทีมว่าราชบังนะครับ
ตั้มของผมหลับ
โอ้อาจารย์ไปต่อไปอีแดงนี่คือจะ
คนที่อาสนุกเหยียบไม่ขาเบาผมนะ
เดี๋ยวแต่อาจารย์เจล่องเสียงไว้นะครับ
สูงโอ้เสียง
คันร้อยสามสิบเซน
อาจารย์ผมมา
ใบสิบสองมิลอาจารย์เสียงเนิบป่ะ
เออ
อาจารย์ที่ล่องต่างเสียงกันต่ำนะครับเสียงนิ่ม
อาจารย์นี่แหละ
เออเออร้อยหกร้อยเจ็ด ว่าว่าร้อยเจ็ด
อาจารย์พอยังผมหมาย พอแล้วอาจารย์ผมหมาย
ผมเนี่ย
หมวกเรือใบหนึ่งเนาะใบใดแล้วบัดนี้
มันจะว่าหมวกกับหมวกกับธนู
ออกเขียนไว้ครับหมวกกัสนู
ไปได้อาจารย์
เออ
อาจารย์ อันนี้ของพี่
เขียนว่าหมวกกับธนู
วันชัย
แต่อันไออันดากระดาษเปล่าๆบ่ได้หยัง
อ๋อจับออก
อ๋อ
ผู้ใดจับ
อันเปล่าๆก็คือไม่ได้ไหล
เอา
เออ
ก็จะมีเขียนแค่
เอาเลยก็สิจับเองด้วยหั่นนี่
ก็จะมี
จับเองเตี๋ย
จะมี
จับเองจับเอง
จะมีเขียนแค่หมวกครับ
จับเองคนละใบจับ
จับเอง
จับเอง
คนละใบ
เออ
เอา
เอาจับเองจับเอง
จะมีเขียนแค่หมวกกับธนู
จานเจ้าเห็ดดี
ผู้ใดได้ยังไงนั่นเห็นปะ
เฮ็ดจะใบมี
สิบสิบสองใบครับสิบสองเบอร์ครับนี่ครับทีมงาน
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดจับไปก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
จับบนทุกคนครับ
เอาอีก
ยกเว้นกรรมการครับกรรมการจับไม่ได้
อุ้ยอุ้ยกระเด็นใส่มือเฉยเนี่ย
เป็นใบแดงเจ้า
อันนี้แหละ
จับแต้มจับแต้มอะไรยังไงพอแต้มมาเลย
หมีนี่เขียนยังไม่เห็นเลยอย่างเขียนไม่
บ่เจ้าใหญ่สมีบ่
ตาบ่ดีบ่หาบ่เห็น
ดี
โอ้ยแล้วไม่มีอะไรเลย
ได้ไหมอาจารย์เอ้าผมมีเบอร์
เอามองไม่เห็นตาไม่ดี
ไม่ไม่ไม่เขียนอะไรเลย
ฮะ
พี่ตั้ม
แกเลยเตี๋ยแกเลยเตี๋ย
เขียน แกะเลยแกะเลย
แกแล้วเปิดโชว์แล้วครับ
นั่น
ว้ายทะลุกันดิโอ้ยสุดยอดสุดยอด
โอ้ มานมานครับมาน
ร้านเนี่ยทะลุ
หมานด่าหมาน
เดี๋ยวเราจับจับจับ
มอบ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 
จับจับไปจับต่ำเนี่ย
อาจารย์อาจารย์มอบมา
เดี๋ยว
มอบมอบ
อาจารย์เขาไม่ได้เขียน
ฮะบ่ได้เขียนคือบ่มีเหรอ
เอาให้พวกเพื่อนน้ำจาน
รถไทยวีโอแล้วบอกอาจารย์หรือว่าไง
เจ็ดพวกเกลือพวกเพื่อนน้ำ
ฮะ
พวกพวกเกลือพวกเพื่อนน้ำ
เดี๋ยวมอบรางวัลให้
มามามา
รับมอบครับ ใกล้ๆกันนะใกล้ๆอ่าอ่าของสัมมนาคุณจากอาจารย์ปองครับผม เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ควรนี่ยังดวงดีเลย
พอได้ฟังนะครับ